สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขติดบนแอดวีค่ะ
ครับผม
แอดวีนี่ เป็นแซมเลขวิ่งบนล่าง
แม่น
สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ที่ FC รู้ๆกันเนาะ
ครับผม
ปล่อยไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้บนอย่างเดียวเด้อค่ะ เลขติดบนสามตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาสองตัวค่ะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สองที่น้ำเชี่ยนำเสนอเนาะ
ครับผม
งวดว่างหันน้ำเชี่ยนำเสนอก็มี459เพิ่นติด4
แม่นติดสี่
ค่ะเลขออก646ค่ะ แอดวีเพิ่นมีหลายสูตร แต่ว่าน้ำเชี่ยต้องไปเบิ่งก่อนก่อนจะเอามานำเสนอให้ FC เบิ่งค่ะ
ครับ
ไปวิเคราะห์คัดกรอง ก่อน ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยลงเลข อีกสายหนึ่งให้ FC เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันเพิ่นส่งให้วิ่ง5ประกบคู่2คู่เท่า58ตรง
ครับ
ๆงวดนี้มาแล้วมืออื่นน้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยลงทุน จกกระเป๋าอีกค่ะ
ครับ
ไปเอามาให้ FC ค่ะท่านผู้ชม ไปเอามาก่อนเลยค่ะ เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เลขเขาเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเขาน้ำเชี่ยก็เลยอยากให้ FC ถืองวดก่อนเห็นมาแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พรุ่งนี้เจอกัน สองคู่เพิ่นส่งให้น้ำเชี่ย
สองคู่ ครับ
งวดก่อน แม่นเนาะเฒ่า
แม่น
ค่อยว่าสิลงแล้วดิงวดว่างหัน
ครับ
คือจังเอ็ดวีนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเลขสรุปเพิ่นบน น้ำเชี่ยมันหลายอย่างแลหน้าแลหลังอยู่เทิงไข่พร้อมค่ะ ถือว่าเก่งอยู่ดีเฒ่าค่อยว่าเฮา
แม่น
ยังมานั่งเฮ็ดงานแบบนั้น เทิงไปหาหมอพร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ยาดีอีกอันหนึงก็คือ FC
ครับ
เพิ่นให้กำลังใจกับเซียนพร้อมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเอาคลิปนี้เป็นเลขติดบน แอดวีเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณข้อมูลตัวเลขของแอดวีขอบคุณ FC ใจดีที่ส่งให้ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแอดวีค่ะ เลข ติดบนเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขติดบนงวดนี้เป็นงวดที่สองที่นำเสนอค่ะ
ครับ
เลขเพิ่นเขาดีนะค่ะท่านผู้ชมเลขแอดวีค่ะเลขเด่นจังสีค่ะท่านผู้ชม3ตัว ตรงโตดจังสีว่างหันถ้าว่าเขา หาบนี่เลข3โตเพิ่นต้องแตกเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
เพิ่นวาง46ไว้แล้วครับผม
งวดนี้ตัวเก่านะคะท่านผู้ชมได้ตัวเก่า459ค่ะ งวดนี้ได้ตัวเดิมค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ได้ตัวเดิมค่ะ 4 5 9ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวหรือกอดข้อกันมากค่ะ บนเท่านั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมบนเท่านั้นลงล่างผิดค่ะ แอดวีเด่นน้ำเชี่ยลงไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเด่นลงไปแล้วค่ะ ให้ไว้ปล่อยไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ เด่นงวดนี่4กับ6ดีเนาะเถา
ตัวเดิม
ตัวเดิม ค่ะ นี่แม่เฒ่า
เด็ก
เสียดายเนาะ
แม่น ออกหาบครับผม
น้ำเสียเห็นมา2 งวดแล้ว นี่งวดที่3เอามาลงให้ FC เบิ่ง ลืมชุดนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ แอดวีน้ำเสียลืมชุดนี่ค่ะ ชุดสรุปเนาะเถาะ
ครับ
ค่ะ ชุดสรุป46นี่ค่ะ สรุปอัน เลข2ตัวบน เราก็มา3ตัวบน
ครับ
นี่ค่ะ
โอ้สามคู่
แม่นข่อยลืมข่อยได้ข้อมูลมาอยู่ข่อยลืม
คือว่านี่สรุปก่อนหวยออกเนาะ ครับ
อันนี้ก่อน เฮาเห็นจังไดก็จริงอยู่แล้วอันนี้
ครับผม
ค่ะ
ผมบ่ได้มาเสียดายลืม
เสียดายลืมค่ะอีหลีค่ะ เดี๋ยวก็ติดเพิ่นไว้เด้อค่ะแอดวีเด้อค่ะ น้ำเชี่ยก็จะลงให้ แอดวีนี่น้ำเชี่ยนี่ก็ติดผลงานเพิ่นมาโดนแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็จะไปนั่งเบิ่ง สูตรนี้เพิ่นเข้าตัวนี้ สูตรนี้ มันหลายเฮาต้องเลือกเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ค่ะ พอเอาสูตรนี้มาลงนี่มันเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ ลืมเอาสูตรสรุปมาให้ FC เบิ่งค่ะเดี๋ยวให้เพิ่น ประกบตัวนี้มาก่อน เดี๋ยวน้ำเสียจะเอามาลงให้ FC เนาะ
ครับ
ค่ะรอก่อนค่ะท่านผู้ชม ลืมมันหลาย ค่ะ นี่ลงแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเก่าคือกันตัวเก่าเหมือนเดิมค่ะ ตัวเก่า ล่ออยู่ดีค่ะท่านผู้ชมนี่น้ำเสียถ่ายอยู่ เข้าดีแล้วเถา
แม่น พ่อชลบุรีกับ FC สงขลาครับ
คันเฮาตามเนี่ยเข้าได้เถา เข้าเฮาลงจักงวดแล้ว
1 4หมดมั้ง
หนึ่งงวดดีเนาะ
ครับ
ค่ะหนึ่งงวดถือไปแล้วหนึ่งงวดนี่บนล่าง บ่มีดอกเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์อันซื้อ8คู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อหลายกว่านี้
สามเท่าไปเท่า
นี่ก็เข้า
อันนี้ก็เข้าได้2 งวดแล้วค่ะบนล่าง ค่ะ อันนี้น่าเสียดายมากไปคู่ทางค่ะ
ครับ
อีพอเพิ่นกอดกัน ค่ะ เนี่ยเข้าอีกเหรอ
งวดนี้เข้าอีกแล้ว
4 งวดหลุดงวดหนึ่ง หลุดงวดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็โออยู่ที่สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่ถือเลขเนาะ
แม่น
ค่ะ ให้ทุ่มให้เทใจไป สำนักใดสำนักหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแม่ค่ะท่านผู้ชม ที่ FC เพิ่นตามเพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปอยู่ว่าตามน้ำเชียบ่เคยถือเลขก็ถือบางคนเพิ่นก็ว่าตามน้ำเชียมาบ่ถือจักเที่ยก็มี เนาะ
ครับ
ค่ะผู้ตามน้ำเชียเพิ่นถือเพิ่นเอาเลขเด่นไปประกบกันบ่ได้หน่อยก็ได้หลายเพิ่นว่าอันนี้เว้าตามใต้คอมเมนต์เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะรอเพิ่นก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ รอก่อนค่ะ คลิปต่อไปพ่อนายเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อนายค่ะ เลขล่างเลขวิ่งล่างเพิ่นเข้าดีเด้อค่ะพ่อนายเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ได้ตัวเดิมค่ะ459ตัวเดิม459ตัวเดิม ค่ะ ได้ตัวเก่า ไปจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชม459ค่ะ เอามือนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยจะลง ทีมงานเลขดับ ทีมงาน พอสำเนียงค่ะ
ครับผม
ให้ FC เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะลง พอนายเพิ่นขั้นแขวเลขล่างแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นอยากให้ FC ไป หยิบจับลอตเตอรี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขวิ่งล่างพอนายเข่าดีเด้อค่ะงวดว่าหันกับเข่าหางวดก้อนเข่าสามโอ้ยงวดก้อนเข่าหนึ่ง
เขาหนึ่งครับผม
ค่ะ ล่าสุดนี่เข่าหาออก58ค่ะ คลิปต่อไปเลขล่างพ่อนายค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของ แอดวีเลขติดบนเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเลข3โตมาน้ำเสียก็จะเฝ้าลงให้ FC เด้อค่ะทยอยมาเรื่อยๆค่ะอย่าเผยอย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ ที่เด็ดค่ะ
แม่น
วิ่งตัวเดียวค่ะ ประกบคู่ให้2คู่58พะนะงวดว่างหันไหม
ครับ
ปาดแม่นคักแม่นเนี่ย
<laughs> ล่วงแบบว่าล่วงแล้วลืมนะครับ
ลืมค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ
แม่น
ขายครีมค่ะท่านผู้ชมค่ะสบู่เซรั่มทาหน้าแล้วก็แป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เซรั่มทาผิวค่ะสำหรับแม่ FC หรือว่าพ่อ FC
ครับ
สนใจทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับผมสนใจทักไลน์มาเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ098
ค่ะ
4740683ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะครบเซตเด้อค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเสียใส่ค่ะ
ครับ
ครบเซตก็จะมีสบู่เซรั่มค่ะแล้วก็แป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะครบเซตเซตนี้ขายดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะเพราะว่าผลตอบรับ แม่ FC สั่งรอบ2รอบ3ค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
รอบ2รอบ3เพิ่นว่าหมดไว้แต่ว่าหน้าเพิ่นเต่งตึงขึ้นน้ำเชี่ยว่าค่ะ ตัวนี้จะชะลอความเหี่ยวเด้อค่ะให้หน้าเฮาเต่งตึงค่ะ หน้าเต่งตึงมันก็ตึงอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมนุ่มมากเนาะเฒ่า
แม่น ชุ่มชื่นพร้อมครับพี่น้องซึมง่ายเข้าผิวเนื้อ
ค่ะ ซึมง่าย ค่ะบ่มัน
ครับ
สำหรับน้ำเชี่ยกับแม่ FC ที่เพิ่น ใส่เนาะ
ครับผม
ค่ะเฮาก็บอกบ่ได้ว่า ครีมตัวนี้นี่
ใส่ถือบ่
ใส่ถือบ่กับบางท่านเนาะค่ะถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อเดียวกันเด้อค่ะกับเซรั่มทาผิวเนาะ
ครับ แม่น ครับผม
ค่ะเนื้อเดียวกันค่ะเซรั่มน้ำหอมนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเนื้อเจลค่ะ
ครับ
เซรั่มทาหน้ากับเนื้อเจลค่ะท่านผู้ชม ชุ่มชื่นชะลอความเหี่ยวให้เต่งตึงค่ะนี่ละน้ำเชี่ยใส่ค่ะ ไปทุกที่
แม่นครับผม
ค่ะ นี่น้ำเชี่ยใส่ค่ะท่านผู้ชมสบู่เฮ็ดให้หน้าใส แบ่งครึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมแบ่งครึ่งให้ได้4ส่วนค่ะ ไปใส่
แม่น
แป้งตลับกันแดดเนาะเฒ่า
แม่นกันแดดในตัวครับผม
ค่ะนี่ค่ะ ที่น้ำเชี่ยใส่ค่ะครบเซตค่ะคือ3อย่างนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม 0984740683ครับ
ค่ะ
เซรั่มบำรุงผิว
น้ำเชี่ยหอมนะคะท่านผู้ชม
น้ำหอมกลิ่นกุหลาบครับผม
หอมค่ะ นี่ค่ะเวลาเฮาไปการไปงานจังซี่ค่ะ
ครับ
ทาหลังมือก็ได้ถ้าว่าอยากทาผิวค่ะเราก็ทาน้ำข้อนี่ค่ะ หอมค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ